Noob to Pro Bee Swarm Simulator ในปี 2026 ผมจะเล่นตั้งแต่0ไปจนถึง End Game จะต้องใช้เวลาในการเล่นกี่วัน เอาละครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่เกม Roblox ใน map ของ Bee Swarm Simulator นะครับ challenge นี้นะครับคือเราจะเล่นตั้งแต่0ไปจนถึง End Game นะครับ แล้วก็ไม่เติมเงินเลยสักบาทนะครับผมก็คือสายฟรีนั่นแหละเอาง่ายๆนะ ก็คือเราจะเล่นไปจนจบสายฟ้านะครับทุกคนสาย blue นะก็จะมีหน้ากาก diamond อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีที่เก็บเกสรสีฟ้าๆผมจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรนะไทเดนเหรอไทเดนเหรอใช่บอกว่าทุกคนจำไม่ได้นะ พอเราเล่นจบสายแล้วเนี่ยเราจะทำการแจก ID เลยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยร้าน ToBu Shop นะครับผมก็จะมีส่วนร่วมใน challenge นี้เหมือนกันนะครับคือระหว่างที่ผมไม่ฟาร์มเนี่ยทางร้านเนี่ยก็จะเอา ID ไปฟาร์มน้ำผึ้งให้นะครับแต่ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรต่างๆทุกคนก็คือจะฟาร์มให้อย่างเดียวนะแล้วก็จะอาจจะมีทำ quest ให้บ้างนิดหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาเล่นมากนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าเลยครับทุกคนไปในตอนนี้นะครับเราก็ทำการสมัครรหัสมาใหม่แล้วก็คือชื่อว่าโจจา X Tobu B นะครับทุกคนก็ใครที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยก็จะได้รหัสนี้ไปเล่นนะครับแต่ว่าอาจจะรอนานนิดนึงประมาณครึ่งปี ผมคิดว่าน่าจะ end game ได้นะ <laughs> เพราะว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ากว่าจะ end game เนี่ยใช้เวลากันเป็นปีๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไปทุกคนเข้าเกมเลยครับผมเมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับมันก็จะสอนเราเล่นอยู่36หน้านะซึ่งผมจะไม่อ่านและการปิดไปเลยแล้วก็ไปที่รังนะครับผมนี่ไป set up รังก่อนนะปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็เอาผึ้งใส่ด้วย1ตัวที่มันแจกมาให้แล้วก็รับ quest หมีดำครับแล้วต่อไปเนี่ยก็จะรับ quest ของ Mother Bear นะตัวนี้และต่อไปก็จะรับเป็น quest ของ Brown Bear นะครับก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะสามารถรับได้อยู่3ตัวนะโอเคเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำ quest ของ Mother Bear ก่อนเลยมันง่ายดีนะไม่ใช่อะไรและต่อมาก็จะเป็น quest ของหมีดำนะครับเราต้องมาเก็บที่ Sunflower Field นะอันนี้ก็เก็บแค่100นะครับอันนี้ก็แป๊บเดียวเสร็จนะ แวะมาส่ง quest ของหมีดำครับผมได้มาอยู่ที่200นะก็ถือว่าเยอะมั้ยสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็แวะมาส่ง quest ที่ Mother Bear นะนี่ก็ได้มาอีก250ได้ ticket มา1นะแล้วก็ได้ชีสมา3นะก็หลังจากนี้เนี่ยก็คงไปฟาร์ม quest ต่อครับทุกคนใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็แนะนำเลยให้ทำ quest ไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับเพราะว่ากลางๆเกมหรือว่า end game เนี่ย บางอุปกรณ์เนี่ยมันต้องใช้ quest ในการปลดล็อกนะครับยังไงก็ทำไว้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเราจะสบายกว่านะ ก่อนที่เราจะไปส่ง quest หมีดำนะครับเดี๋ยวเราจะแวะมาซื้อไข่ก่อนละกันตอนนี้เนี่ยก็มี honey อยู่ที่ 2,000 นะไข่อันแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,000 นะครับผมถ้าเกิดว่าเรายิ่งซื้อเนี่ยมันก็จะยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะ มาส่ง quest ครับพี่แล้วก็ได้มา400น้ำผึ้งนะแล้วก็รับ quest ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าไปฟาร์มที่ field เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมก็จะทำ quest ของ Mother Bear ไปด้วยนะครับแล้วก็จะได้แบบว่าวิ่งไปส่ง quest ทีเดียวอะไรประมาณนี้ไงมันไวดีนี่ระหว่างฟาร์มเนี่ยผมก็สังเกตได้ว่ากระเป๋าผมเนี่ยมันเต็มเร็วมากๆเลยนะครับไม่แค่200เดี๋ยวเราจะมาซื้อกระเป๋าอันใหม่กันดีกว่าทุกคนก็มาที่ shop อันแรกเลยนะเป็น shop noob นะก็มาซื้อกระเป๋าเพิ่ม1ใบก็น่าจะเป็นกระเป๋านี้แหละ650นะ <laughs> เพิ่ม capacity อยู่ที่750ทุกคน ส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมก็จะซื้อเป็นไอ้เจ้าตัวของเดี๋ยวดูก่อนเอาเป็นกรรไกรแล้วกันนะครับ 2,200 นะก็จัดไป ไอ้กรรไกรนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปตัดเถาวัลย์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตัดนะ แวะมาส่ง quest ของบาวแบร์ก่อนครับ ไอตัวของเถาวัลย์ที่ผมบอกเนี่ยมันจะอยู่ตรงบาวแบร์นะครับ มาที่ตรงนาฬิกาตรงนี้นะ นี่เห็นไหมทุกคน ทางกั้นอยู่นะก็คือเถาวัลย์กั้นอยู่ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ในอนาคตนะครับ ก็ตัดไปก่อนเลยก็ดี ฟาร์มมาสักพักนะครับ เดี๋ยวแวะมาซื้อไข่2ฟองนะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมไข่มันจะเริ่มแพงขึ้นนะ แล้วก็มาใส่ที่รังครับ2ฟองปึ๊บ โอ้โห basic bee อีกฟองนึงครับ ปึ๊บ โอ้ basic bee เหมือนเดิม ขอรีตัวหนึ่งละกันไม่ไหวจริงนะ <laughs> ได้แต่ผึ้ง basic โอเค นี่ก็เป็นผึ้งใหม่นะ ไป เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อครับทุกคน แล้วพอผมทำ quest เสร็จนะครับ ผมก็ได้ไปซื้อไข่ใบที่ 5 มานะครับ ซึ่งไข่ใบที่ 5 เนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยปลดพื้นที่ได้เพิ่มนะครับ ก็จะมีอีก 3 field ที่เราสามารถไปเหยียบได้นะ ก็คือสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็จะมี spider นะครับ แล้วก็จะมี bamboo นะครับ ซึ่ง 3 field นี้เนี่ยเราสามารถไปฟาร์มได้แล้วนะ ด้านบนนี้เลยครับทุกคนเห็นไหม ที่มันจะมีประตูแล้วเขียนเลข 5 เนี่ยเราสามารถไปได้แล้วนะ เป็นสีเขียวละ แล้วก็เราจะสามารถรับ quest ของ แพนด้าได้นะครับทุกคน นี่เลยด้านบนนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาฟาร์มตรงนี้ต่อ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการต่อสู้กับ monster นะครับ ก็เมื่อเรามาถึง field เนี่ยให้เรากระโดดนะครับ กดกระโดดค้างไว้เลย แล้ว monster เนี่ยมันจะไม่โจมตีเรานะครับ แล้วก็ผึ้งเราเนี่ยจะสังหารมอนได้แบบว่าสบายๆนะครับทุกคน <laughs> เราไม่ต้องไปเดินวิ่งหนีอะไรมานะ เรากระโดดกระโดดอยู่กับที่ก็พอแล้วครับ และแน่นอนครับเมื่อผึ้งเราเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บน้ำผึ้งได้เร็วขึ้นนะครับ กระเป๋าเราก็จะเต็มเร็วขึ้น เดี๋ยวเราจะมาซื้อกระเป๋าใบใหม่ดีกว่าทุกคน โดยที่มาดูราคาก่อนว่าเราสามารถซื้อไหนได้บ้างนะ เฮ้ยแต่รองเท้าก็น่าสน เอารองเท้านี่ไหมทุกคน บวก move speed นะ 4 เลยนะ แล้วก็ move speed ในการเก็บบวกอีก 2 นะ เฮ้ยอันนี้น่าสน ครับเลยแล้วกัน <laughs> ใส่ไปเลยครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยเราเก็บด้วยนะ ระหว่างที่เราวิ่งผ่าน field เนี่ย มันก็จะเก็บให้เราด้วย เนี่ยขึ้นเรื่อยๆเลย เราไม่ต้องกดคลิกเมาส์เลย เราแค่วิ่งผ่านเนี่ย มันก็จะช่วยเราเก็บละ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับ แวะมาซื้อกระเป๋าอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้เนี่ยก็จะใช้เงินที่ 5,500 นะ บวก capacity อยู่ที่ 3,500 ก็จะเก็บได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิม หลายเท่าเลยทุกคนประมาณ 2 เท่า 3 เท่านะ กระเป๋าเราเนี่ยก็จะเต็มได้ยากแล้ว แล้วก็จะซื้อที่เก็บน้ำผึ้งใหม่ด้วยนะทุกคน เป็นตัวของ magnet ตัวนี้เลยนะ 5,500 ก็ไม่ได้แพงมากครับ เก็บน้ำผึ้งได้เร็วขึ้น แล้วก็มีความจุในการเก็บน้ำผึ้งเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ พอเริ่มฟาร์มได้สักพักก็เริ่มรวยนะครับ ซื้อไปเลย 22,000 บวก capacity 10,000 นะครับ แล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนน้ำผึ้งเนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับ เอาแค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่าหมดตุด แต่ก็ไม่นานครับผมได้แวะกลับมาซื้อนะที่ 14,000 เป็นขั้นสุดของใน shop นี้ละ แล้วก็ผมจะ craft กระเป๋าหน้าท้องด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ 14,000 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้เม็ดทานตะวันด้วย 10 อัน แล้วก็จะบวก capacity อยู่ที่ 5,000 convert amount 10 แล้วก็รูด luck อีก 25% นะครับ ส่วนหมวกเนี่ยผมก็จะ craft เหมือนกันใช้สับปะรดอยู่ที่ 5 Moon Charm 1 อัน บวก 10% pollen นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ผมตอนนี้ก่อนละกัน นี่ทุกคนเป็นไง เริ่มเต็มตัวแล้ว เริ่มเต็มตัวแล้ว คือ shop นี้เนี่ยผมไม่สามารถซื้ออะไรต่อได้แล้วนะ เพราะว่ามันตันแล้วทุกคน ต่อไปเนี่ยเราต้องขึ้นไปซื้อที่ shop ด้านบนนะครับ shop ด้านบนเนี่ยก็จะต้องใช้ผึ้งอีก 10 ตัวนะครับ ถึงจะขึ้นไปได้นะ ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ และหลังจากที่ผมฟาร์มมาอย่างยาวนานนะครับ ในที่สุดผมก็มีผึ้ง 10 ตัวแล้วครับทุกคน นานมากนะครับกว่าจะได้ผึ้ง 10 ตัวเนี่ย วันนี้ก็เล่นไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงได้แล้วนะ เหนื่อยมากครับทุกคน จริงๆเนี่ยผมเคยทำ challenge ไว้นะว่ากี่ชั่วโมงเราจะมีผึ้ง 25 ตัวนะ รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยจะทำไว้ประมาณ 7 ชั่วโมง เราจะมีผึ้งครบ 25 ตัว อันนั้นก็ถือได้ว่าสนุกเหมือนกันแต่ก็ไม่ไหว <laughs> วันนี้เล่น 2 ชั่วโมงก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ตามผมนะ ฝากกดติดตามด้วยละกัน แล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ทีทุกคนว่ายังชอบเกม Bee Swarm Simulator อยู่หรือเปล่า แล้วก็อยากให้คลิปหน้าเนี่ยมาไวๆหรือเปล่านะ ก็ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากฟาร์ม map Bee Swarm Simulator เนี่ยร้าน ToBu Shop ก็รับฟาร์มเช่นกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ